กินแต่เมนูแซลมอนใน Shinkanzen กัน ดูมัน โย่สวัสดีค่ะทุกคน <laughs> ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Cheng and Rock แล้วก็แฟงแอนเฟอร์
วันนี้เราจะไปทำอะไรกินอะไรที่ไหนกันครับ
วันนี้เราอยากกินน้องปลาส้มอีกแล้ว
อีกแล้วเหรอ แป้งเหยียบตีน อ่ะร้านที่เราจะไปกินปลาส้มนี้เป็นร้านเปิดใหม่สำหรับบ้านเรานะครับ
แถวบ้านเราเพิ่งมีร้าน sushi Shinkanzen เราก็เลยจะไปกินแต่เมนูแซลมอนใน Shinkanzen กันทุกคน
พี่จะไปลองกินอย่างอื่นบ้างเหรอ
ก็เราเป็นทาสรักปลาส้ม
อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าที่ร้าน Shinkanzen เขาจะมีเมนูแซลมอนอะไรแซ่บๆน่ากินน่ากินบ้างนะครับ
และวันนี้รวมทั้งหมดจะตกราคาเท่าไหร่
เขาบอกว่ามันเป็นร้านที่แบบราคาเริ่มต้นเท่าไหร่นะ
11 บาท
11 บาท
คือเป็นร้านที่ราคาแบบจับต้องได้ราคาน่ารักน่ารักนักเรียนนักศึกษาสามารถกินได้ ไปดูกัน
Let's go เราจะไปกินร้านชื่อ Shinkanzen แต่อันนี้คันอะไร
ชิงคันไข่
<laughs> ฟอร์แฟงฟอร์บ้านเหมือนเดิมไม่ต้องอ้าไข่โชว์
ไอ้นั่นก็ติดคอโชว์
ขอมือ
รู้ไหมว่าที่มันแอ๊กแอ๊กอะไรติดคอมัน
ขอมือไม่ได้ให้กัดมือ ขอมือ อะไรติดคอ
ขนตูดน้องโง่
<laughs>
ชอบทึงขนน้อง หลังจากดูเมนูแล้ว พูดเลยว่า กินไม่หมดแน่นอนเพราะมันเยอะมาก
เยอะมากจริงๆ
แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะสั่งเท่าที่เรากินไหวเราจะสั่งแต่เมนูที่น่าสนใจมารีวิวให้ทุกคนดู แต่ท้ายคลิปเราจะลองกดเครื่องคิดเลขดูว่าถ้าทุกคนกินแซลมอนทุกเมนูทั้งร้านจริงๆน่ะ มันจะเท่าไหร่
คำนวณคร่าวๆเมื่อกี้น่าจะประมาณ 80,000 กว่าบาททุกคน
มึงกิน sushi หรือมึงกินอะไรไปเดี๋ยวขอสั่งก่อน
โอเค
มีข้อมูลเพิ่มเติมนิดนึงค่ะทุกคน เราขอนับแค่เมนูที่มันเป็นแซลมอนเดี่ยวๆนะเมนูแบบเนี้ยที่มันเป็นข้าวรวมอ่ะขอไม่นับแล้วกันนะ
มี ความตัวมากับกุ้งกับทูน่าอะไรอย่างงี้ไม่เอา
ใช่เพราะว่ามันแบบมีแซลมอนอยู่กระจ่อยนึงอะไรอย่างเงี้ย
ได้เอาจริงๆทุกคนผิดคาดเราคิดว่า ร้านมันจะมีแบบอารมณ์ไว้แบบซูชิโร่อะไรอย่างเงี้ยที่เป็นเมนู sushi เป็นคำๆๆๆๆปรากฏว่าร้านนี้มาเป็นแบบทุกรูปแบบเลยครับไม่ว่าจะเป็นนี่นะครับไม่ว่าจะเป็น sushi sushi เซตซาชิมิ sushi โรเป็นเบนโตะ เป็นด้งนะครับเป็นข้าวหน้าดงบุริสลัดนาเบะ เป็นหัวปลาทั้งหัวปลาแซลมอนทั้งหัวก็มีนะครับเนี่ย และที่สำคัญมีอันนี้ด้วย
เค้กแซลมอน คือบอกตามตรงว่าตอนแรก เรากะว่าจะมากินทุกเมนูแบบซูชิโร่
อืม
แต่ถ้าเราจะกินทุกเมนูกับร้านนี้เราต้องเป็นพีท eat แหลกไม่ต้องเป็นเช้ง eat แหลกกับร็อค
เออ
eat แหลก
เราจะล้มละลายด้วยไม่ใช่แค่นั้น
ตอนนี้เพิ่งจะมาประมาณนี้ แต่เราจะทยอยชิมก่อนทุกคนก่อนที่โต๊ะมันจะล้นโต๊ะมันเล็กนิดเดียวนะคะ
เริ่มด้วยอันนี้แล้วกัน sushi แซลมอนย่างเทมปุระ29 บาท
มา
อืม อร่อยเลย ทั้งข้าวทั้งปลา แล้วก็ตัวน้ำซอสรสชาติกลมกล่อมโอเคเลยนะ29 บาทถือว่าอร่อยอันนี้
ฉันอยากกินอันนี้ฉันอยากกินอันนี้
เดี๋ยวให้เช้งกินอันที่เป็นครีมชีส
เฮ้ยร็อคมันยังไม่ได้กินแซลมอนครีมชีสสักทีเลยอันนี้ให้ร็อคดีกว่าฉันกินมากิดีกว่า
อ่ะได้
นี่เดี๋ยวฉันกินอันนี้ดีกว่าเทมากิแซลมอน spicy อันนี้35 บาท เอาแล้วนะ
ไป30ไป
อ๋อ มีความ spicy นิดนึงจริงอร่อยลงตัว สาหร่ายยังไม่เหี่ยวต้องรีบกิน
อืม อันนี้เป็นแซลมอนครีมชีส HandRoll 65 บาทที่เห็นตอนนี้ไม่ใช่ยาสีฟันนะครับทุกคน
มันคือครีมชีส
ที่เป็นสาหร่ายต้องรีบกินหน่อยทุกคนเพราะว่ามันจะเหี่ยวเร็วตามอากาศ อืม
เป็นยังไง
ครีมชีสมันนัวๆตัดกับกลิ่นสาหร่ายเดียบไม่ใช่ได้
ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหมครีมชีสกับแซลมอนมันเข้ากันมาก
เข้ากันอยู่นะขอลองจิ้มซอส
จิ้มโชยุมันเป็นโชที่มันนิสัยไม่ค่อยดีอ่ะมันชอบไปชงคนอื่นเขาไปยุแยงตะแคงรั่ว
ไม่ได้ลงรุ้นนะ จิ้มซอสแล้วเพิ่มความกลมกล่อมซอสนี่เขามีแบบเค็มน้อยกับเค็มเยอะด้วยนะ
อ่ะสำหรับใครที่แบบชอบเค็มมากก็อันนี้เค็มน้อยก็อันนั้นนะคะ
แต่รู้สึกว่าถ้า65 บาทอาจจะไปลองกินอย่างอื่นที่หลากหลายมันจะได้เมนูเยอะกว่านี้นะ
แล้วนี่มีเมนูมาใหม่เพิ่ม2เมนู
บอกเลยว่าเราคนไทยใช่ไหมเราก็ต้องขอกินแซลมอนรสไทยๆครับ
อันนี้คือลาบแซลมอน
อืม
และก็ยำแซลมอนสด
อ่า
แซ่บ อันนี้ราคาปุ๊กปิ๊กน่ารักมาก13 บาทเท่านั้น น้องคืออ่านโพยแป๊บ sushi แซลมอนสลัด
ที่เขาบอกเริ่มต้น11 บาทนี่ไม่เกินจริงนะครับเพราะอันนี้แค่13 บาท
13 บาท
อืม
อ่ะมาลองชิมดูสิว่า sushi 13 บาทมันจะเป็นยังไง1 2 เต็มปากมาก รู้แล้วว่าทำไมมัน13 บาทค่ะทุกคน มันเป็นสลัดแซลมอน มันไม่ใช่แซลมอนเป็นชิ้นนะ มันจะเป็นเหมือนเนื้อฉีกๆ แล้วก็มาทำเป็นเหมือนสลัด มีเทมปุระ มีแป้งเทมปุระผสมผสมเข้าไป
ตามราคาเนาะ
มา เรามาลอง sushi เซต4ชิ้นนี้ดีกว่า
แซลมอนเซตจานนี้นะครับ79 บาทนะครับก็จะประกอบไปด้วยแซลมอนสับซอส spicy แล้วก็ sushi แซลมอนธรรมดาท้องแซลมอนแล้วก็มีแซลมอน burn ชีสใช่ไหม
เหมือนแซลมอนย่าง
เริ่มที่ซอส spicy
หน้าตาดูดีมาก สีส้มๆ เป็นไง spicy ไหมจ๊ะ
ซอสฉ่ำๆม่อนก็คำกำลังดีมีความแซ่บๆรสชาติน่าจะถูกปากคนไทยนะ แซ่บๆไปลิ้นอร่อยอยู่
อ่ะ ต่อด้วยอะไรดี
ท้องแล้วกันท้อง
อ่ะ ท้องปลาแซลมอน นี่ ชิ้นโตอยู่นะ
ใช้ได้อยู่แล้วก็ดูปลาเนื้อปลามีความมัน
อ่ะ จิ้ม
เนื้อปลาโอเคอยู่นะสำหรับราคาประมาณเนี้ย
ท้องปลามันจะค่อนข้างแบบไขมันเยอะกว่า มันอาจจะเลี่ยนกว่าปกตินิดนึง
มีความละลายในปากใช้ได้ โอเคเลย
อันนี้เป็น sushi แซลมอนธรรมดา sushi ที่นี่ไม่ค่อยแตกเหมือนซูชิโร่ ซูชิโร่ขี้ปุ๊บแตกปั๊บ แต่แม่งเริ่มจะแตกแล้วว่ะ กูไม่น่าชมเลย
อ้าว
<laughs> sushi ที่นี่ไม่ค่อยแตก ไม่ค่อยแตก นั่นไง
นั่นไงขอถอนคำพูดเมื่อกี้คืนนะครับก็แตกพอๆกันแล้วแหละ
ตัดทิ้งไป <laughs> เค็ม ก็แกงก็ถือว่าปกติ standard นะคะ แต่แอบรู้สึกว่าข้าวมันชิ้นเล็กอยู่เหมือนกันนะ แอบโอเคสะใจอยู่ มาต่อด้วยอันนี้เลย เหมือนเป็นแซลมอน burn อะไรสักอย่าง เงียบ อันนี้ละมุนตุ้น ละลายได้เปล่า หอมกลิ่นย่างๆมัน burn มากินอะไรแซ่บๆกันดีกว่า
สรุปดูผิดนะครับมันเป็นแซลมอนย่างมายองเนสไม่ใช่แซลมอน burn ชีส
ที่นัวก็คือนัวมายองเนส
มา ต่อไปเป็นอันนี้บ้างดีกว่า
ยำแซลมอน แล้วเดี๋ยวให้ร็อคกินลาบแซลมอนละกัน เฮ้ย ชิ้นเขาก็พอดีคำนะ ไม่ใช่แบบเป็นวิญญาณแซลมอน บางที่เราเคยเจอเป็นวิญญาณแซลมอน น้ำยำอร่อย
คือเมนูนี้ก็วัดกันที่ความสดแล้วก็รสชาติน้ำยำแหละทุกคน
น้ำยำจะออกแนวออกหวาน ฉันชอบเลย งามแต่บอกก่อนว่ายำมันออกไปทางหวานนะ ใครไม่ชอบหวานอาจจะรู้สึกว่าหวานไป อ่ะ ลองลาบบ้าง
I love you
ไว้
ไม่พูดกับปลาแซลมอน
อุ้ยเครื่องเขาก็แน่นอยู่นะ
มาพร้อมเครื่องข้าวคั่วแล้วก็
หอมต่างๆ
ใช่ กรุบกรุบข้าวคั่วมาก รสชาติเครื่องปรุงไทยมาเต็มมากพริกมะนาวน้ำปลาแล้วก็แบบหอมแดงดีเลยนะตัดทำให้แซลมอนเนี่ยไม่เลี่ยนเลย
เหมาะสำหรับใครที่แบบกลัวเลี่ยนนะกินนู่นนี่นั่นมาเยอะแล้วเลี่ยนก็เนี่ยเมนูแซ่บๆ2อันเนี้ย
ใช่ ใครเบื่อยำแซลมอนก็เปลี่ยนมาเป็นลาบแซลมอนเฮ้ยดีเหมือนกัน ชอบส่วนตัวอันนี้
ว้าวอันนี้อลังการงานสร้างมาก
อันต่อไปโรแซลมอนซอส spicy ราคา159ก็แรงนิดนึงแต่ว่า คุณภาพและปริมาณมันก็นั่นแหละตามราคาเลย
โอเคนะชิ้นใหญ่ซอสฉ่ำอยู่
นี่ให้ดูความหนาของข้าวแล้วก็แซลมอนก่อน
โอเค
โอเคโอเค
แซลมอนอาจจะแบบไม่อ้วนเท่าข้าวแต่ว่าโอเคได้อยู่
ด้านไหนอ่ะ
ด้านข้างแล้วกันด้านข้างลองเข้าด้านข้าง
หนึ่ งสองสาม
อันนี้ดีใช่ไหม
This one is good.
ไม่เชื่อเลย
คืออันนี้รสชาติแบบ flavor bomb ระเบิดในปากมากเพราะว่ามีทั้งซอสที่เป็นซอสหวานๆนะครับแล้วก็ซอส spicy ชิ้นมันก็จะ ใหญ่นิดนึง ข้างในก็จะเป็นแตงกวาปูอัดแล้วก็ไข่หวานกรุบๆกรอบๆเข้ากันเป็นอย่างดี
อันนี้คือ
ข้าวหน้าแซลมอนย่างไข่ดองนะครับมาพร้อมกระเทียมเจียวกระเทียมเจียว
กระเทียมเจียวแล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ด
อันนี้ราคา119 บาทแต่ว่าที่มาของจริงเนี่ยกับในรูปเนี่ยมัน ไซส์มันอาจจะมีความแบบหลอกตานิดนึงนะครับ
อันไหนลองเขี่ยดูปริมาณแซลมอนซิแอบรู้สึกว่าค่อนข้างจะ
มันก็ไม่ได้เยอะอะไรปริมาณอาจจะไม่ได้เยอะมาลองกินดูเผื่อจะรสชาติจะดี
ราดซีฟู้ดลงไปก่อน นี่จัดสรรมาแบบหนึ่งคำมีครบทุกอย่าง
อ่ะไหนลองดูสิ
น้ำ
เฮ้ยบอกตรงว่าอร่อย
เป็นไง นัวไหมจ๊ะ
กินรวมกันหมดอะอร่อยเลยทั้งตัวไข่ดองแล้วก็แซลมอนย่างมีมายองเนสกับกระเทียมเจียวด้วย
หอมเจียวเปล่าหอมเจียว
นั่นแหละน่าจะเป็นหอมเจียวนะครับคุณผิด
แต่แค่แบบ
ถ้ามาหาความคุ้มค่าก็อาจจะไม่ตอบโจทย์เท่าไหร่
นิดนึงนิดนึงคือปริมาณข้าวมันค่อนข้างเยอะนะคะ
ใช่แต่ว่ารสชาติดี
อันนี้เป็นแซลมอนซาชิมิที่มีทั้งหมด5ชิ้นราคา99 บาท เทียบกับหน้าของฉัน <laughs> ชุบลงไปในโชยุ1 2ไม่เลวเลย คุ้ม ปริมาณนี้ขนาดนี้ซาชิมิคุ้ม
ในเรื่องคุณภาพใช่ไหม
ยังไม่เลิกเล่นเลมอนอีกเหรอ อีลูก แล้วประเด็นคือกางเกงกูสีเข้ม
ไม่ กางเกงแซบ หมดเกลี้ยงนะครับทุกคนยกเว้นข้าวอันนี้มันเยอะมากจริงๆ
มันมาอยู่ในนี้หมดละ ก็พูดเลยว่าเราไม่สามารถกินทุกเมนูได้เพราะเราไม่ใช่ Cheng and Rock Eat แหละ
เพราะเราเดินผ่านเราเห็นเมนูเราคิดว่าไม่น่าจะเยอะเท่าไหร่
ปรากฏว่า
เยอะ
เหยียบอาจจะเป็นร้อย มาถึงเวลาคำนวณตามที่เราได้สัญญากันไว้ว่าเราจะมาลองกดดูว่าถ้าเรากินแซลมอนทุกเมนูจริงๆจะราคาเท่าไหร่ เมนูแรก sushi แซลมอน19 บาท ลืมเค้ก รวมแล้วถ้าทุกคนกินเมนูที่เป็นแซลมอนอย่างเดียวทั้งร้าน Shinkanzen จะตกเป็นเงิน 6,092 บาท ใครกินไหวก็มาจัดกันนะจ๊ะ
ส่วนที่เรากินไปทั้งสิ้นทั้งหมดวันนี้ก็ประมาณนี่ครับ ตีสัก800รวมน้ำก็800กว่าเฮ้ยราคาใกล้เคียงกับซูชิโร่เลยนะ
บังเอิญมากๆ ถึงกับขาอ่อนเลยทีเดียวคนจ่ายตังค์ ก็โดยรวมถือว่าก็มีทั้งเมนูที่คุ้มและก็เมนูที่ไม่คุ้มเนาะ
จริง
บางอันก็แซลมอนค่อนข้างบางข้าวค่อนข้างหนา
ส่วนตัวแอบรู้สึกว่าร้านนี้รสชาติออกไปทางหวานนะ
ใช่ถ้าให้เลือกหนึ่งเมนูวันนี้ชอบเมนูไหนจ๊ะ
วิของร็อคเลือกง่ายนะของร็อคชอบเป็นลาบแซลมอน
สำหรับเช้งเลือกค่อนข้างยากมากิก็อร่อยอันที่เป็นแซลมอนโลอันใหญ่ๆชิ้นใหญ่ๆที่ต้องอ้าปากแบบไททันก็อร่อย
อ๋อ อ่ะใครเคยกินเมนูแซลมอนร้านนี้แล้วแบบมีเมนูที่เราพลาดยังไม่ได้ลองก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะเผื่อครั้งหน้าเรามาลองบ้าง
ก็ไปลองกินกันได้นะคะสำหรับคนที่ยังไม่เคยกินพูดเลยเขาไม่ได้จ่ายนะเราจ่ายเองเมื่อกี้คนจ่ายตังค์ถึงกับสะดุดขาพับขาเปียบเลยนะ
<laughs> โอเคครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคน
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเรา Cheng and Rock เหมือนเดิมนะจ้า
ใช่แป๊บนึงนะเดี๋ยวมาฝากไมค์หน่อย
ไปไหนอะ ให้ทายว่าร็อคไปไหน ไปไหนวะ ช้อปปิ้ง ซื้อเก้าอี้นวด ไปไหนวะ อ๋อ ส้วม ขี้